สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับหมอทิพย์ Angel Thip Tarot กันในหัวข้อโชคลาภนะคะ คุณจะมีเป็นคลิป random นะคะเพื่อนๆ คุณจะมีโชคใหญ่ลาภใหญ่หรือไม่นะคะ มาดูกัน ด้วยไพ่ ทาโร่นะคะ กินนารีกินนาราทาโร่นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ชุดสถาปาฏิหาริย์แล้วก็จะช่วงท้ายก็จะพา ดูปีนักษัตริย์ให้หรือว่าเป็นราศีให้นะคะ แต่ก่อนอื่นมาขอดูก่อนนะคะว่าพลังงานนี้ไม่ว่าใครที่จะเข้ามาดูคลิปนี้เพราะว่าพลังงานแห่ง random นั่นเองใครเข้ามาดูก็เป็นพลังงานของคุณนะคะ มาดูกันหากไม่ดีต่อใจอย่างไรไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆหากถ้าว่าเป็นพลังงานที่ดีก็ขอให้น้อมรับ ใครพิมพ์น้อมรับ ถ้าเป็นพลังงานที่ดีๆ ขอให้มีโชคใหญ่มีลาภใหญ่นะคะมาดูกันเลยดีกว่าวันนี้ที่อัดคลิปอยู่ตอนนี้ วันที่ 30 นะคะ เดือน 7 นะคะ 2567 ช่วงเวลา 0:14 น.มาดูกันค่ะ <laughs> เผื่อบางคนก็มีเพื่อนๆหลายคนถามมาว่าขอพลังงานขอแม่หมอแบบดูโชคให้หน่อยอะไรเงี้ยนะคะ มาแต่ทิป random ให้แบบ เอาไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ มาดูกัน ด้วยไพ่กินนารีกินนาราทาโร่นะคะ พลังงานแห่งการตัวตนของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณจะมีโชคใหญ่มีลาภใหญ่หรือไม่นะคะ คุณจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างที่คุณต้องการหรือไม่มาดูกันค่ะ ชื่อไพ่ใบแรก3ดาบนะคะ มองเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวนะคะสักครู่3ดาบ <laughs> บางคนปวดใจบางคนแบบซื้ออย่าซื้อเยอะนะคะเดี๋ยวหมดเยอะ <laughs> 3ดาบบางทีอาจจะเป็นพลังงานแห่งเลข3นะคะงวดนี้ <laughs> นะดูเอานะคะไม่บอกก็เล่นไม่เป็นแค่ว่ามีคนมาบอกว่าให้แม่หมอลองแบบให้โชคหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ3ดาบบางคนอาจจะมีเกณฑ์การแบบต้องรอก่อนอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะผิดหวังอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าบางทีอาจไม่ได้เกี่ยวกับจุดนี้ที่ว่าโอ้ยอยากจะไปซื้อพออยากจะไปซื้อรู้สึกฝนก็ตกทันใดแบบฝนก็ ถาโถมเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะมีอะไรที่มาเมฆตังเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะทำให้คุณไปยากลำบากมากขึ้นการเดินทางที่จะไปซื้อลอตเตอรี่หรืออะไรของคุณหรือว่าใครจะไปขูด <laughs> ขูดต้นโน้นต้นนี้อะไรอาจจะมีอุปสรรคบ้างทำให้คุณแบบรู้สึกมีอะไรกั้นขวางบ้างนะคะไม่ได้มาง่ายๆแน่นอนนะคะโชคลาภอันนี้นะคะมาดูกันอีกต่ออีกเป็นเช่นไรนะคะ โอ้ความรักนะคะประเสริฐเลิศนะคะ เลข7ขึ้นมาค่ะ The Lover มีเกณฑ์การสมหวังแล้วนะคะบางคนบางท่านอาจจะเป็นโชคใหญ่เป็นลาภใหญ่แล้วบางทีอาจจะเป็นโชคลาภมาจากความรักด้วยคนรักอาจจะให้โชคให้ลาภบางคนอาจสมหวังในเรื่องของความรักก็เอ้ยนี่คือเป็นโชคของเราแล้วอะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ดูใจกันอยู่หรือมีครอบครัวแล้วอะไรก็ตามทีที่มาดูคลิปนี้พลังงานนี้ก็คือคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเป็นพลังงานสลับระหว่างคุณกับคนรักคู่ครองของคุณก็ได้อาจจะมามอบสิ่งดีๆให้อาจจะมามอบโชคลาภให้ที่รักอยากได้อะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะโอ้ยดีงามนะคะ <laughs> อาจจะเป็นเลข The Lover เนี่ยเลข7นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือ เลข3ดาบนะคะ3ดาบ เลขข้างล่างจะเป็น6 7นะคะเพื่อนๆ6 7 <laughs> จริงแม่หมอก็ไม่ถนัดไอ้เรื่องพวกนี้หรอกเพราะแม่หมอก็ไม่ได้เล่นเองเป็นคนไม่เล่นน่ะนะคะ เคยซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ถูก <laughs> แม่หมอก็เลยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ มากันต่อโอ้8อาจจะเป็นเลข8นะคะใน8เหรียญนะคะ8เหรียญคือความขยันทุ่มเทมุ่งมั่น เป็นช่วงห่วงแห่งเวลาในการทำงานหรือสร้างฐานะสร้างตัวสร้างตนทำให้แบบได้รับเงินทองมามากมายบางคนบอก รวดรอบที่แล้วใช่ไหมฉันรู้สึกถูกกิน <laughs> ฉันรู้สึกแบบไม่โอเคเลยอะไรทำนองนี้นะรอบนี้ฉันต้องมุ่งมั่นเอาใหม่ฉันต้องไปฝันดีๆก่อนไอ้รอบนี้แม่หมอบอกว่าความรักใช่ไหมไปถามคนรักกันนะเลขจะออกอะไรที่รัก <laughs> หรือไม่ก็คนรักด่าอะไรด่ากี่คำไปนับเอานะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรที่เป็นมุกเป็นแบบฮาๆนะคะเพื่อนๆบางทีอาจจะเป็นแบบคนรักฝากบอกว่าเอ้ยที่รักผมลืมซื้อที่รักลืมซื้ออะไรแบบไปซื้อให้หน่อยอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนรักบอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่หรือแบบเราก็จะมีโชคลาภก็ได้นะคะนี่เป็นพลังงานแห่งการที่ มีเกณฑ์การมีการถ้าเกี่ยวกับการทำงานนี่เสริมให้แล้วกันนะคะมีโชคลาภมาจากการทำงานด้วยและก็จะมีโชคลาภร้อยเข้ามาด้วยแหละนะคะ8เหรียญ1ไม้เท้าค่ะ Page of Wands นะคะ1ไม้เท้าจะได้รับข่าวสารที่รัก <laughs> เห็นไหมบอกแล้วนะจะได้รับข่าวปุ๊บอุ้ยหุ้ยคนนู้นบอกอย่างนี้คนนี้บอกอย่างนั้นรู้สึกกระตือรือร้นทันใดเลขไหนอะไรไหนอะไรนะหูพึงให้ฟังเอาไว้ให้ดีว่าจะได้ยินจากได้รับข่าวสารแล้วไอ้ข่าวสารเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบร้อนกลโอ้ยมันถึงเวลาจะซื้อหรือยังมันลอตเตอรี่มันจะออกหรือยังนะเขาจะประกาศหรือยังนะอะไรเงี้ยแล้วคุณก็จะไพ่พลังงานนี้ก็คือ Page of Wands นะคะ เลข61นะคะเพื่อนๆข้างล่างใน61นะคะ <laughs> รอรับฟังข่าวสารนะคะ ประมาณนั้นเพื่อนข้างบ้านป้าข้างบ้านก็บอกซื้อยังเลขนี้นี่เลขนั้นอะไรนี้ <laughs> แม่หมอก็ไม่รู้นะครับอาจจะแบบว่าคนนั้นบอกว่าฝันเลขนี้เลขนั้นก็คุยกันไปอะไรอย่างนี้แหละนะคะ2ไม้เท้านะคะ เลขข้างล่างคือ52อาจจะเป็นเลข2ก็ได้นะคะ2ไม้เท้า Two of Wands นะคะ การเดินทางการวางแผนการกล้าที่จะก้าวออกไปหาเผชิญโชคลาภการที่คุณกล้าที่จะก้าว การที่คุณกล้าที่จะ ไปขูดต้นตะเคียน <laughs> แม่หมอก็จะหาแนวเล่นก่อนนะ <laughs> ไปคือเขาเรียกว่ากล้าที่จะก้าวออกไปหาโชคอันประเสริฐอันที่อยู่ทางไกลอ่ะถ้าเกิดคุณเดินทางไปในที่ที่คุณไม่ไปอ่ะไม่เคยไปมันจะมีโชคใหญ่มีลาภใหญ่อ่ะพูดอย่างนี้กันแล้วกันนะคะแม่หมอก็ <laughs> จะหยอกซะหน่อยนะ <laughs> อารมณ์ประมาณแห่งการที่ว่าวางแผนแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะหวยออกวันที่1ใช่ไหมคะทุกคนทิพย์ก็ไม่ค่อยรู้หรอกบางทีก็ออกแล้วแต่วันเนาะบางทีแบบเจอวันอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเลื่อนเลื่อนทีนี้ก็อาจจะวางแผนดีแล้วว่าจะเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้นี่นั่นอะไรเงี้ยวันนี้เป็นวันที่30ใช่ไหมคะวันที่30หวยออกวันที่1อุ๊ยวันนี้วันที่30แล้วใช่ไหมอันนี้แต่เช้ามืดนะคะก็คือ เริ่มวางแผนแล้ว <laughs> คือคลิปออกพรุ่งนี้วันที่1ตอนเช้าแน่นอนนะจะตัดให้ก่อนเลยนะทำนองที่ว่าต้องรีบไปขูดต้นกล้วยต้องรีบไปแบบน้ำดอกไม้ดอกไม้ <laughs> ก่อนที่เขาจะเล่นเขาก็มีวิธีการเขานั่นแหละเนาะเนี่ยประมาณว่าอาจจะได้รับข่าวสารทางไกลแล้วรีบไปปึงไปเอาโชคเอาลาภอะไรอย่างนี้หรือว่าอาจจะแบบไม่เคยเดินทางไปเที่ยวที่นี่ที่นั่นหรือว่าพอไปเที่ยวปุ๊บก็ซื้อสลากหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โชคลาภอาจจะมาจากการเดินทางไกลที่ไม่คุณที่ไม่เคยไปเลยอะไรคุณลองเสี่ยงโชคดูนะ <laughs> King of Cups นะคะฮันทัน <laughs> King of Cups ฉลาดสุขุมรอบคอบอดทนรอได้นะคะเหตุการณ์ใดๆก็ตามแต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คิดไตร่ตรองอย่างดีรอบคอบใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์คือทำนองที่ว่าอาจจะแบบ อ้าวป้าข้างบ้านก็บอกเลขนี้เลขนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะตองดูก่อนไม่เชื่อใครสมดทุกอย่างคุณจะเชื่อในตัวตนของคุณเองมากกว่าแล้วแหละนะคะเชื่อเหตุผลมากกว่าว่าความน่าจะเป็นด้วยแล้ว <laughs> มาหลักการซะก่อนนะคะอุ้ย ความน่าจะเป็นนะคะว่าอย่างไร เดี๋ยวนะคะ พื้นที่ครับคับแคบ ขยับนิดนึง อีก2ใบหน้านะคะ King of Wands นะคะราชาไม้เท้าการมีอำนาจมีไอเดียใหม่ๆแล้วคุณจะรู้เลยเมื่อกี้นี้เลข50นะคะ King of Cups นะคะราชาถ้วยนะคะ เลข50และส่วนนี้คือเลข64ค่ะเพื่อนๆ เลข64การมีอำนาจเบ้ยนะคะถูกหวยขึ้นมามีอำนาจทันใด <laughs> ถ้าเกิดถูกหวยขึ้นมานี่พลังงานยิ่งใหญ่มหาศาลมาทั้งราชาไม้เท้ามาทั้งราชาถ้วยนะคะราชาธาตุไฟราชาธาตุน้ำขึ้นมาทั้งคู่นะคะ เป็นพลังงานแห่งการกล้าหาญหรือมีไอเดียใหม่ๆมุ่งมั่นความที่ตัวตนของคุณเองจะเชื่อมั่นในตัวตนว่าเลขนี้ถูกแน่ฉันถูกแน่ <laughs> ทำนองนี้นะหมอก็จะเอาเอื้อให้มันเข้ากับบรรยากาศนะคะไม่รู้แหละนะคะ โอ้นะคะบางคนเลข6นะคะ6ดาบขึ้นมาหรือเลข70ข้างล่างค่ะเพื่อนๆหมอก็บอกหลายเลขแล้วกันก็ไปดูกันเอาแล้วเองแล้วกันนะคะว่าจะเป็นเลขไหนอย่างไรนะคะแต่6ดาบนี้บางคนอาจจะเพิกเฉยบางคนอาจจะซื้อเยอะโอ้ยซื้อเยอะจนเกินไปแล้วแม่หมอทำไมเพิ่งจะมาบอกว่าตอนนี้ซื้อต้นเดือนไปแล้วอ่ะเฉยเลยเพิกเฉยไปเลยไอ้สิ่งที่แม่หมอบอกไม่ซื้อก็ได้พอแล้วอะไรทำนองเนี้ยปล่อยไปตามน้ำเลยบางคนก็อาจจะแบบซื้อมาเยอะแล้วหรืออะไรแบบเนี้ยเจอแบบ <laughs> ถาโถมมาเยอะแล้วนะคะไม่หมอได้ซื้ออีกหรือนี่ทำนองนี้ก็ได้บางคนอาจจะไม่ซื้อปล่อยไปเลยตามเลยอ้าวไม่รู้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเพิกเฉยก็ได้บางคนอาจจะเพิกเฉยฮันแน่ถ้าเพิกเฉยอาจถูกมาก็ได้นะ <laughs> ถูกมาแล้วแบ่งขนมแม่หมอด้วยนะเอานะเราไม่ลงทุนร่วมด้วยจะมาขอส่วนแบ่งยังไงก็ไม่ไหวนะคะโอเค <coughs> การเดินทางครั้งนี้อาจจะเดินทางด้วยเรืออาจจะส่งผลโชคลาภนั่นนะคะ การเดินทางครั้งนี้การก้าวเดินออกไปไกลๆหนทางไกลๆอาจจะส่งผลให้มีโชคลาภนะคะ โอเค ทีนี้มาดูด้วยไพ่ ศักดิ์สิทธิ์กันดีกว่าคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะคะเพื่อนๆจะได้ตัดให้คืนนี้เลยแล้วกันนะคะ พรุ่งนี้เช้าได้ลงแน่นอนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่หรือเล่นเลขโชคลาภอะไรกันเนี่ยนะคะ เอาแบบด่วนๆให้เลยนะคะ ไพ่ชุดสถาปฏิหารจะบอกอะไรกับคุณบ้างคะว่าคุณจะมีโชคใหญ่ลาภใหญ่ไหมนะคะ <laughs> โอ้ผีบ้านผีเรือนค่ะ ไปบอกเจ้าที่เจ้าบ้านเลยนะคะเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนบอกว่า27นะลูกอ่อนน้อมถ่อมตนไปกราบจุดธูปขอเลขที่บ้านก็ได้ผีบ้านผีเรือนบอกว่าซื้อตามเลขที่บ้านก็ได้นะลูกหรือว่าเลข อะไรนะลืม <laughs> 27ก็ <laughs> อ่อนน้อมถ่อมตนนี่นะคะบางคนอาจจะต้องเลี้ยงท่านก่อนเลยนี่หาให้ของไหว้เคารพบูชาศรัทธาท่านก่อนเลยนะคะให้ท่านก่อนแล้วค่อยน้อมรับเอาก็ได้นะคะไปบอกขอเลย <laughs> นะคะขอเจ้าที่บ้านนะคะผีบ้านผีเรือนจะให้โชคลาภนะคะ และการที่เลข 21นะคะทุกคน21พระศรีแสลงแงนก็คือใครที่ทำบุญกับพ่อแม่ใครที่ให้เลี้ยงดูพ่อแม่จุนเจือผู้แม่คือการที่เป็นความกตัญญูรู้คุณจุดนี้นะจะทำให้คุณมีโชคใหญ่มีลาภใหญ่ขอพรบารมีจากพ่อแม่ก็ดีหรือขอเลขจากแม่ก็ได้เทวดาก็ให้ผีก็ช่วยนะคะนี่โชคลาภบอกมาเลยสั่งการได้นะคะ บอกหวยหน่อยบอกถามผีได้ผีก็บอกเทวดาเทวดาก็ช่วยให้นะคะนี่เพราะว่าคุณเป็นลูกที่ศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นลูกที่กตัญญูรู้คุณที่ ความกตัญญูรู้คุณนี่แหละจะทำให้คุณสำเร็จทุกอย่างคือมีโชคมีลาภอะไรแบบนี้ด้วยทุกอย่างเลยอยากได้อะไรก็จะได้ดังหวังนะคะและก็มาอีกนะคะพระภูมิเจ้าที่ที่บ้าน เมื่อกี้นี้เป็นผีบ้านผีเรือนแล้วนี่คือพระภูมิมาเลยนะคะนี่เจชยมงคลคือ เป็นเจ้าที่ที่บ้านนะคะ มาเลขอะไรเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เลข30ค่ะเพื่อนๆไหว้ท่านก่อนซะแล้วก็ขอพรเลยนะคะ มีเกณฑ์การสมหวังได้บ้านได้อะไรอย่างเงี้ยอาณาเขตที่ท่านดูแลท่านจะให้นะคะ ต้องตั้งโต๊ะหมู่บูชาต้องไหว้ก่อนเลยขอพรก่อนจุดธูปบอกขอพรก่อนเลยนะคะขอพรนะคะไม่ต้องบนนะคะเพื่อนๆขอพรเอาเลยค่ะ พระสยามเทวาธิราชถ้าใครอยู่กรุงเทพก็ไปกราบท่านได้ขอพรท่านได้นะคะ โอ้พระอินทร์พูดถึงกรุงเทพกรุงเทพมาปั๊บเลยใครที่เดินทางอยู่ต่างจังหวัดแล้วไปกรุงเทพนี่มีเกณฑ์การจากการเดินทางนี้เลข71นะคะการเดินทางครั้งนี้ปลอดภัยมีโชคใหญ่มีลาภใหญ่การเดินทางระหว่างประเทศก็มีโชคลาภนะคะ นี่อาจจะไปได้อาจมีเกณฑ์การได้ไปท่องเที่ยวที่กรุงเทพแล้วมีโชคใหญ่มีลาภใหญ่จากการเดินทางไปกรุงเทพด้วย เลข83ค่ะทุกคนเลขมันน้อยมากนะคะทิปก็เลยต้องหลีตา <laughs> ขนาดใส่คอนแทคเลนส์คิดดีไปในทางที่ดีคิดไม่ดีก็ลงไปเลยนะคะข้างล่างอย่าลุ่มหลงมัวเมามากนะเพราะว่าพยมขึ้นมาเตือนแล้วว่าใครที่เล่นก็เล่นพอหอมปากหอมคอเถอะลูกคืออย่าเยอะจนเกินไปเพราะว่าพยมเตือนนะคะว่าใครที่ทุ่มเทใครที่ซื้อเยอะแล้วก็พอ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 กันบ้างอย่าเยอะจนเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ถ้าใครที่แบบว่า บางคนอาจจะมีเกณฑ์การถูกแล้วขึ้นครึ่งนึงก็หนีลงข้างล่างครึ่งนึงก็ขึ้นข้างบนเลยดูเอาฟังไม่หมอเอานะคะแต่อย่าลุ่มหลงมัวเมามากจนเกินไปให้ตั้งสติกันให้ดีนะคะประมาณนั้นไม่ใช่ว่าซื้อหมดทุกตัวอย่างที่แม่หมอบอกก็ต้องเอาตามสตินะคะ <laughs> แล้วถ้าเกิดใครถูกจริงๆต้องทำบุญด้วยนะคะเพื่อนๆนี่แม่หมอก็จะ มาดูให้จริงแม่หมอไม่ได้ส่งเสริมเรื่องของการอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้ถูกกันมาแล้วก็ขอให้ไปทำบุญสุนทานกันด้วยนะคะโอ้เลข14นะคะผีปอบนะคะบางคนนี่เพราะว่าถ้าเกิดเล่นเยอะจนเกินไปเงินอาจจะหมดเหลือน้อยนะไม่พอกินบางคนนะคะถ้าบางคนถ้าดูไม่โอเคก็อาจจะแบบได้เรื่องของโชคลาภอาจจะแบบหมดไปถ้าซื้อเยอะจนเกินไปหรืออะไรเงี้ยไม่พออยู่ไม่พอกินนะจะหมดไปเดี๋ยวสุดท้ายจะได้กินไข่ได้กินมะมงมาม่าเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีตองให้ดีอย่าทุ่มเทจนเกินเหตุนะคะเพราะว่าไพ่พยมขึ้นมาขออีก2ใบค่ะ พระแม่ธรณีใครที่มีขอพรจากพระแม่ธรณีศัตรูหมู่มารทั้งหลายกระเด็นกระเจิงไปหมดเลยนะคะบางคนอาจจะได้โชคมาจากการขายที่ดินนะคะโชคใหญ่ลาภใหญ่บางคนอาจจะมาจากการไปท่องเที่ยวการไปทำงานที่กรุงเทพหรือการเดินทางไกลบางคนโชคใหญ่ลาภใหญ่นะคะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแต่ว่าเลขบนหวยอะไรอย่างเดียวที่ถามในเมื่อกี้นี่คือโชคใหญ่ลาภใหญ่ที่จะเข้ามานะคะบางคนอาจมีเกณฑ์การขายที่ใครอยากขายที่ก็ขอให้ขายที่ได้เนี่ยพระแม่ธรณีขึ้นมาที่ นี่นะคะ ในราชโนดนี่คือโฉนดนี่คือการเติบโตโชคลาภของคุณเริ่มขึ้นแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่ณบัดนี้เลยนะคะตั้งแต่ที่แม่หมอลงคลิปเนี่ยเลขพระแม่ธรณีก็คือ43นะคะ บางคนอาจจะเป็นเลขที่บ้านนั่นแหละนะคะที่บ้านก็ได้หมายถึงว่าเลขที่บ้านพระแม่ธรณีก็ควบคุมที่บ้านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ30เลข78นะคะเผาพริกเผาเกลือ เผาพริกเผาเกลือ <laughs> ขึ้นมาร้อนรุ่มนะคะใจร้อนรุ่มอยากให้มาถึงเวลาเร็วๆนะคะอยากจะให้หวยออกเร็วๆนะคะ แถมอีกหนึ่งใบนะคะ <laughs> โอ้พระนรบุณีได้ชื่นมื่นเบิกบานร้องรำทำเพลงไพ่ใบนี้เป็นไพ่ย้ำเตือนสติที่ดีมากที่ว่าคุณมีเกณฑ์การอย่างรู้มีเซนส์ในการอย่างรู้เองนั่นแหละอย่าสเปะสปะต้องตั้งสติให้ดีในการเลือกซื้อในการเลือกซื้อหวยแต่ถ้าเกิดใครที่ทำการทำงานหรืออะไรแบบนี้บางคนอาจจะเป็นโชคอันประเสริฐที่ว่าโชคใหญ่ลาภใหญ่ในจุดนี้ที่ว่าไม่ได้เป็นเงินไม่ได้เป็นทองแต่มาเนื่องด้วยสุขภาพจากเคยเจ็บไข้ได้ป่วยออดออดแอดแอดอะไรเงี้ยตอนนี้คุณจะหายป่วยนั่นก็คือโชคอันประเสริฐที่สุดแล้วการที่แบบไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐนี่แหละเหมือนกันใครที่ป่วยไข้ไม่สบายจะหายป่วยหรือถ้าเกิดใครที่จะซื้อ อย่างเลขที่แม่หมอบอกไปน่ะก็คือมีเซนส์คุณจะมีเซนส์รู้เองแหละว่าเลขไหนจะแบบไหนอย่างไรแต่อย่าลุ่มหลงมัวเมานะคะเลขนี้คือ42ค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะ42มันจะ ที่ไม่รู้หรอกค่ะไปดูเอาแล้วกันย้อนเอานะคะเพื่อนๆ <laughs> โอเคทีนี้มาดูสุดท้าย ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งปวงนะคะที่จะบังเกิดขึ้นจะมีปีนักษัตริย์อะไรบ้างหรือว่า เป็นราศีใดบ้างนะคะเป็น Random ก็จริงแต่ว่าทิพย์จะย้ำ ถามย้ำให้นะคะจริงๆใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นพลังงานของคุณแล้วแหละนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ เปิดออกมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นไปอีกนะคะ ราศีมิถุนหรือเมถุนนะคะราศีนี้คุณจะร่ำรวยมั่งคั่งแน่นอนนะคะมีโชคใหญ่มีลาภใหญ่แต่โชคลาภของคุณจะได้มาตามแบบไหนที่บอกไปเมื่อกี้นี้ก็ดูเอานะคะราศีเมถุนมิถุน ขอ8ใบนะคะราศีตุลนะคะราศีตุลจะมีโชคใหญ่มีลาภใหญ่นะคะ ปีนักกษัตริย์มะโรงค่ะ ปีนักษัตริย์มะโรง แล้วปีนี้ก็ปีมะโรงด้วยแหละนะคะอุ้ยราศีเมษอุ้ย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 สั้นแต่แม่หมอไม่ได้เล่นนะคะงั้นแม่หมอต้องรีบไปซื้อซะบ้างลองเสี่ยงดูบ้าง <laughs> อะไรนะเสี่ยงก็ต้องขอลองร้องเพลงก่อนนะ <laughs> เล่ราศีเมษก็ขึ้นมาอุ้ยแล้วนะคะ มา <laughs> พี่คะอุ้ยแล้วซะนะจริงไอ้หมอไม่ค่อยซื้อหรอกแม่หมอว่าถ้ามันใบละ100มาซื้อขนม100ก็อิ่มอ่ะนะคะได้ก็ได้กินขนม <laughs> นะ เอาแหละนะคะปีขานนะคะ ปีขาน ไม่รู้แหละใครซื้อลอตเตอรี่แล้วถ้าถูกก็แบ่งแม่หมอด้วยนะ <laughs> แม่หมออีป๊อก <laughs> นี้ปีขาน ราศีสิงห์ค่ะ ราศีสิงห์ ปีวอกค่ะ ราศีสิงห์ ปีวอก ราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิก และสุดท้ายค่ะ ราศีสเน็กเอาไม่ใช่แล้ว <laughs> ราศีสเน็กไม่มีหรอกแม่หมอเยอะมั่วหน่อยเลย <laughs> ดึกยิ่งจะสว่างแล้วแม่หมอก็เริ่มแล้วนะคะ ปีนักษัตริย์มะเส็งนะคะ ปีงูเล็กค่ะเพื่อนๆขึ้นมาทั้งปีมะโรงทั้งปีมะเส็งเลย ปีที่ขึ้นมานะคะ มีปีขาลเดี๋ยวทิปทวนให้นะคะเพื่อนๆ ปีมะโรง ปีวอก ปีมะเส็ง ปีขาลนะคะ ที่ขึ้นมาปีนักษัตริย์ 1 2 3 4 ขึ้นมา4นักษัตริย์ แล้วส่วนราศีที่ขึ้นมานะคะ ก็จะมีราศีตุลค่ะ ราศีมิถุน ราศีสิงห์ ราศีพิจิก และราศีเมษนะคะเพื่อนๆ โอเค วันนี้หมอทิพย์ก็ขอจบคำทำนายให้กับเพื่อนๆที่เป็นคลิป Random ถ้าเกิดใครที่เข้ามาขอให้เป็นพลังงานของคุณด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าราศีเด่นๆ หรือปีนักษัตริย์เด่นๆที่ขึ้นมานะ นั่นก็คือคุณเลยแหละนะคะ แต่ว่าคุณจะมีโชคใหญ่ลาภใหญ่แบบไหนที่จะเข้ามาแต่มีแน่ๆนะคะ โอเค วันนี้หมอทิพย์ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวยมั่งคั่งเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ love ๆนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ